สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับ Jeab Channel กันอีกครั้งหนึ่ง วันนี้จะมาสอนโหลดเกม Nova ทู นะครับ เป็นเกมแบบยิงเอเลี่ยนจากค่ายเกมลอฟสุดมัน ก็ความจำไม่ค่อยเยอะหรอก สี่ร้อย เอ็ม บี ขนาดแตกไฟล์ก็ เก้าร้อย เนาะ ก็มันจะเป็นยังไงก็ไปลุยกันเลย ไป้าย ก็กดเข้าแอปแตกไฟล์ก่อนเลย กดเข้าแอปแตกไฟล์ก็จะได้ไฟล์อันนี้ครับ ตัวนี้ เนี่ย แล้วก็กดแตกไปที่นึงเนาะ แตกไป มันก็จะแบบได้ไฟล์นี้มาเห็นไหม เออ ได้เสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราก็ เดี๋ยว ถ้าเรา กดแตกไฟล์ก็จะได้ไฟล์นี้ แล้วก็จะได้ไฟล์นี้ กดติดตั้งตัวเกมก่อนนะ ซึ่งติดตั้งไว้แล้ว ไม่ขอติดตั้งแล้วกัน ก็ให้เราทำการย้ายไฟล์เกมลอฟไปที่ หน้าเมนูนะครับ กดเข้าตัวจัดการไฟล์อันนี้เลย มันจะได้ไม่กินความจำ เดี๋ยวไม่ใช่ กดตัวนี้ครับ แล้วก็ คัดลอกมาที่หน้านี้เนาะ แล้วก็ทำการกดว่างแค่นี้แหละเล่นได้เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาเล่นให้ดูกันเลย มันก็จะถามว่า ให้เรา กด yes หรือ no ถ้ากด yes มันจะเล่นไม่ได้เนาะ ต้องกด no โอ้ยแมว โทษที ตอนนี้มันมีแมวอยู่ใกล้ๆผม เล่นให้ดูสักแป๊บหนึ่งก็ได้ ไป ลองมาเข้าเกมเลย โอ้ย เป็นบ้าเลยเนี่ยแมวฮะ ฮะ มีปัญหาอะไร หืมหืมถีบหัวไปเลย โอเค รอตัวเกมมัน reloading ก่อนนะครับ หน้าจอมันจะไม่มี รอนะครับ ก็มันเหมือนเหมือนเกมอื่นทั่วไปครับ ไม่ไม่ได้เล่นยาก เป็นสไตล์แพลตฟอร์มแบบ สู้กับเอเลี่ยนคล้ายๆเกม Halo นะครับ คุณก็จะรู้ดีเนาะว่ามันเป็นเกมอะไร ถ้าคุณไม่เคยเล่นแปลว่าคุณเฉยมาก แหมมันยังมีภาคสามอีกเนาะ ผมไม่สอนโหลดแล้วกัน เครื่องผมมันไม่รับรองนะ เออ อืม โอเค
Maybe you should aim the ship directly at the guys with guns next time. Since first, let's see how. Stretch your legs so I can test the locomotion system.
Setting ก่อนได้ไหมเนี่ย Option ปุ่มอะปุ่มอยู่ไหน จะตั้งปุ่ม ตั้งปุ่มตรงนี้นะ แล้วก็ปุ่มกระโดดนะ ว่าไปตั้งปุ่มเอาเองกันนะ ก็กดตัวเนี้ย
I'm testing the guidance system. Objective file online. For any other clarification, check the objectives menu. I know you're aiming to test any way everything you have in this menu. Slide left or right across the to change it. Your shield.
ปรับปุ่มกัน เล่นไม่ถนัดเอาซะเลย เล่นได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ด้วย และอย่าลืมกดติดตาม แค่นี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ